สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ
สวัสดีครับผม
แน่นอนครับพบกับพวกเรา GongGang Production อีกเช่นเคยนะครับผมนิวนิวสกิคุง
ผม BRIGHTKUNG BK Boss Choensapa ครับ
ครับอาร์มจาก John Au นะครับ
แน่นอนครับผมโอ้วันนี้เรามีสมาชิก มาอีกแล้วมึงเป็นใครเนี่ย
มาทุกวัน
สวัสดีครับ
มึงใครเนี่ย
น้องพี่เอง
ต้องถามทุกคลิปเลยนะครับได้รับเกียรติจาก John Au นะครับมาเป็นเกียรติอย่างยิ่งเลยนะครับที่ได้มาร่วมทำอาหารมื้อแรกของช่อง
เป็นเกียรติเลยนะครับ
GongGang Production ของเรา
จากรายการอะไรนะ
จากรายการจอ
ทำไปเรื่อย ทำไปเรื่อย
ทำทำไปเรื่อยฮะ
มาทุกวัน
เขาไปเที่ยวไหนอะพี่นิว
เอ้ยนี่ต้องเข้าแล้วนะเนี่ยสปอนเซอร์เครื่องบินเนี่ย
เที่ยวฟรีตลอดทั้งปี
แอร์เอเชีย
ผู้ชมมีบินเข้าหมอกด้วยนะนี่ประเทศเรามีหมอกไหม ฝุ่นฝุ่น อ่าคุณผู้ชมเดี๋ยวแต่ก่อนอื่นนะครับผมขอบอกก่อนว่ารายการทำไปเรื่อยเนี่ยเป็นเกี่ยวกับอาหารเพราะฉะนั้นการที่เราจะทำอาหารเนี่ย
มือเราต้องสะอาด
มือเรา
สะอาดต้องสะอาด
ต้องสะอาดนะครับเดี๋ยวเราไปล้างมือแล้วเดี๋ยวเราไปที่โต๊ะเริ่มทำอาหารกันเลยไปอ่ะเร็วล้างก่อนเลยจะทำเอาให้สะอาดนะทำกินกันเองนะ
เค็มนะ
ไม่ใช่คลิปเดียวจบเลยนะ
กินโยนแล้วแบบไม่รอด
คลิปเดียวท้องเสีย ไอ้นี่นี่มันเหมาะจริง
มีล้างก๊อฟด้วยครับ
ล้างหน้าไหมล้างหน้า
ได้ครับผม
ล้างหน้า
เฮ้ย เฮ้ยเสื้อ
เอาเสื้อเหรอฮะ
อ่ะเอ๊ะถือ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 ตายแล้วตายแล้วตายแล้วนะ เฮ้ย อ่ะทำอาหารแล้วเราทำกินเองเราต้องทำอาหาร เดี๋ยวเราเดี๋ยวเราจะไปเลยเฮ้ย อ่ะผู้ชมหลังจากเมื่อกี้นะครับเราล้างมือกันมาเรียบร้อยแล้วนะครับ
ล้างมือสะอาดแล้วครับผม
เราจะมาถึงขั้นตอนการแนะนำวัตถุดิบกันซึ่งสองแสบของเราจะเป็นคนแนะนำวัตถุดิบว่าเราต้องใช้อะไรบ้างในการทำเมนูนี้อ่ะให้คุณผู้ชมทายก่อนเดี๋ยวเราจะให้ดูก่อนนะครับว่าเราทำอะไรกัน
สะอาด อ่า
เรามีนี่
โอ้อย่างนี้
โอ้พูดถึงเอาจริงๆ
เดาไม่ยากเลยนะครับเนี่ย
เอาจริงๆเห็นเห็นอันนี้ก็
ชัดแล้วเห็นเห็นครกเห็น
น่าจะรู้แล้ว เห็นเออเนี่ย
เห็นครกก็รู้แล้ว
เห็นรูปทรงเนี่ยก็รู้ <laughs> ว่าเราทำอะไรกัน เดี๋ยวก่อนโอ้โหเดี๋ยวอ่ะโอเคถึงงั้นเราบอกเลยแล้วกันคุณผู้ชมครับที่เราจะทำในเมนูวันนี้เป็นเมนูแรกของช่องของเรานั่นก็คือ นั่นก็คือเมนูที่มีชื่อว่า
ส้มตำ ส้มตำไทย
ส้มตำไทยนั่นเองนะครับโดยวัตถุดิบก็มีดังนี้นี่คือ
มะละกอ
มะละกอ
มะละกอแล้วก็อะไร
พริก พริกพริกพริกจะเป็นพริกอะไรก็ได้
พริก พริกอะไรพริกอะไรก็ได้ไม่ได้สิต้องเป็นพริกอย่างนี้ป่ะ
อะไรก็ได้
อันนี้พริกขี้หนู
อะไรก็ได้เหรอ
แต่คนกิน
อ๋อแล้วแต่คนกินครับคุณผู้ชม
ใช่
อันนี้จะเป็นพริกพริกขี้หนูป่ะครับ
พริกขี้หนูไหม
ชีฟ้า
เอาพริกชี้ฟ้านะครับ
เดี๋ยว <laughs> เดี๋ยวอะไรกันแน่เนี่ยอันนี้คือผมไม่รู้จริงๆคือผมไม่กินผมไม่กินส้มตำ
เอาผมก็ไม่รู้เหมือนกัน แต่
ไม่ใช่พริกขี้หนูพริกขี้หนูต้องเป็นอันนี้
อ่ะคุณผู้ชมไอ้ไอ้ไอ้เนี่ยไอ้พริกอย่างเงี้ยแหละคุณผู้ชมน่าจะรู้จักอ่ะผมพวกผมรู้จัก
นี้ ถั่วฝักยาว
ถั่วฝักยาวนะครับ
แล้วก็มะเขือเทศ
มะเขือเทศ
เงาะมะเขือเทศนะครับ
นี่แล้วก็นี่
แล้วก็
มะนาว
อันนั้นอะไรมะนาว
โอ้มะนาวใช้เยอะไหมครับเนี่ยแล้วแต่ชอบใช่ไหม
ถั่ว
อันนี้เรียกว่าเป็นถั่วลิสงคั่วเลยนะครับ
ถั่ว
กระเทียม
เขาคั่วไหมเขาคั่วไหม
กระเทียม ใช่ อันนี้คั่ว
น่าจะคั่วมาเนาะ
คั่วครับ
คั่วแต่
อ่ะแล้วก็อะไรเครื่องปรุงก็มีน้ำปลา
มะนาวมะนาวน้ำปลามะนาวอะไรล่ะเฮ้ย
น้ำปลา น้ำปลาน้ำน้ำตาลปี๊บ
อันนี้น้ำตาลปี๊บอันนี้คือบดไปแล้วบดไปแล้ว
ทำอะไรแล้ว เอาโชว์โชว์ให้กล้องดูหน่อย
อันนี้คือบดไปแล้วนะเพราะเดี๋ยวมันไม่ละลายก็เลยบดไปก่อน
อ่าบดทิ้งไว้ก่อนเลยแล้วก็อันนี้ก็คือแน่นอนครับ
ก็
ผงชูรส
คือ
ครับผมเอ็มเอส
ไม่รู้ทำไม
ดี นะครับ
ไอเนี่ยส้มตำเขาต้องใส่ผงชูรสถ้าไม่ใส่มันไม่อร่อย ทุกร้านเลย
อ๋อโอ้โอ้โอ้เข้าใจได้เข้าใจได้อ่ะทีนี้วัตถุดิบก็พร้อมตรงนี้แล้วนะครับเดี๋ยว ผมจะไปรับหน้าที่ถือกล้องแล้วก็เดี๋ยวจะให้ทั้งสามคนเนี่ยช่วยกันยำช่วยกันตำแล้วดูแล้วเดี๋ยวมาดูกันเลยว่ารสชาติมันจะเป็นยังไงอ่ะเดี๋ยวผมไปจับกล้องก่อน อ่ะคุณผู้ชมครับ หลังจากผมได้มาลองถือกล้องแล้วเนี่ย ผมก็ได้มาเห็นว่าน้องเนี่ยเขาทำไว้ตั้งแต่แรกแล้วนะ ก็คือขูดมะละกอไว้เรียบร้อยแล้ว แต่ว่าเดี๋ยวจะ
ทำไว้แบบนิดเดียว
ลืมไปลืมบอกน้องไปว่าเราจะมานั่งขูดกันจริงๆ ทีนี้เราจะให้ทั้งสามคนนะครับ ขูดมะละกอกันให้ดูกันนะครับ ว่าแต่ละคนเนี่ยขูดแล้วเส้นมันจะเป็นยังไง และคนนี้ครับมีความรู้จะมาบอกว่าเออเส้นมะละกอที่ดีควรจะเป็นแบบไหนครับ
ควรจะเป็นเส้นเล็กๆครับ เพราะว่าตอนที่เราปรุงเนี่ยไอ้เครื่องปรุงมันจะได้เข้าเนื้อของมะละกอจะได้มีรสชาติ
เข้าเนื้อเข้าเนื้ออร่อยจะได้อร่อย
จะได้อร่อยนะอ่ะ
ให้เรียวๆเนาะ
ไหนไหนแบบไหนแบบไหนมีตัวอย่างไหมควรจะเป็นยังไง
แบบนี้ ไม่ไม่ควรที่จะเป็นแบบนี้ครับ
อันนี้ใหญ่ไป
อันนี้ใหญ่เกิน
ใหญ่ใหญ่เกินแบบ
ทำการหยิบให้คุณผู้ชมดูนะ ว่ามันควรจะเป็นลักษณะเส้นแบบไหนถึงจะดี อันนี้คือดีไหม
อันนี้ อันนี้ดี
อันนี้ดีอ๋อ
ถ้าเป็นใหญ่ๆแบบเนี้ยใหญ่เกินนะเนี่ย
อ๋ออันนี้ใหญ่ๆเกิน
ใหญ่ ใหญ่
โอ้อันนี้อันนี้ผมผมดูไกลๆผมนึกว่ามะม่วง
จริง
นึกว่ามะม่วงมันนะ
อันนี้เหมือนจริง
อร่อยเลยมะม่วงแต่นี่มะละกอนะ
อ่าโอเคเดี๋ยว ให้ทุกคนลองสับดูอ่ะเก็บกลับเข้าไปครับอ่ะใครก่อนใครเริ่มทำก่อน
เอาไปไป
พี่ก็ต้องดูไม้ก่อน
อ้าว
จริง
ผมยังไม่ชินกับคุณตรงนี้ <laughs> เดี๋ยวผมขอดูผมผมเฮ้ยมันไม่เห็นอะไรเลยเนี่ย
เห็นตาก็รู้แล้วครับว่าใคร
เฮ้ย
ใครทำคนแรกไปไงผมเลยเหรอได้
อ่ะคุณก่อนเลยคุณก่อนคุณคุณทำเป็นอ่ะให้ทำเป็นให้คุณให้คนอื่นดูก่อน
ก็ตอนสับไปเนี่ย ให้สับไปแรงๆแต่มีดเลอะเลยเนี่ย มีดเลอะมีด
อ่ะยังไงยังไง
เนี่ยสับไปแรงๆ
อ๋อ
สับไปมันแบบเป็นเส้นๆแล้วระวังมันหก พอเห็นว่ามันเยอะแล้วแล้วก็ฝานมัน
อ๋อ เอาว่ะ นี่นะครับอือหือคุณชายมะละกอ
อันนี้ชมใช่ไหมครับ
ชมครับชม คือแบบน้อยน้อยมากจริงๆที่ผมจะเห็นแบบผู้ชายมานั่งตำส้มตำอะไรแบบนี้นะ
ไป
อ่ะโอเค เดี๋ยวไปที่อาร์มจาก John Au กันบ้างนะครับ
ครับผม อ๋ออันนี้ครั้งแรกในชีวิตเลยนะครับไม่เคยทำมาก่อนนะครับ
ครับผม ไหนพูดภาษาโจรสลัดโซมาเลียหน่อยครับ โอ้โห แล้วถือมีด
ใช่เลย
เดี๋ยว
อุ้ย
นี่มีตัวประกันยืนนั่งข้างๆนี่ผมกลัวนะครับ
อุ้ย
โอ้เดี๋ยวนะครับต้องอย่างนี้ดีกว่าครับผม
ยังไงครับยังไงมันยังไงมันยังไง
โอ้เอ๊ะเอ๊ะ
เอาตรงที่มันไอ้นี่เลยตรงที่มันยังไม่ขาว
กระเด็นเลยฮะ อ๋อที่ยังไม่ยังไม่ยังไม่นั่นใช่ไหมฮะ
โอ้โห
โอ้โหครั้งแรกครับ
ทรงไม่คือผมดูภาพจากในกล้องเนี่ยทรงคุณได้มากเลยนะ หรือบอกคุณชาวสวนที่แบบสับ
พร้อม พร้อม
สับมะพร้าวหรือว่าคุณคุณพร้อมจะปล้นเรือสินค้าผมเชื่อ ผมเชื่อสุดใจเลย
อืมพอได้ที่เราก็ค่อยๆฝานใช่ไหมฮะ
เฮ้ยเฮ้ย
อ้าว
เฮ้ย
เฮ้ย
เซียน
สวยนะเนี่ย
อันนั้นยาวเกิน
เฮ้ยชักเดียว
นะแล้วเดี๋ยวเราก็จะปุ๊บ
เฮ้ยโอ้โหหักเอาอย่างนั้นเลยเหรออ๋อ
อ่า
นี่ครับผม
เฮ้ย
ก็
ทรงมันเหมือนเห็ดเข็มทองไหม
ละเอียดมากเลยฮะ
<laughs>
<laughs>
อ่ะเรียบร้อย อ่ะเรียบร้อย อะไรผ่านไม่ได้เลยแวะตลอดแม่งเอ้ย
อันอันนี้อันนี้เกี่ยวข้องกับการกับการตำส้มตำไหมครับ
มันมันเกี่ยวกับส้มตำไหมคิดดูแล้วกันแต่ว่า
เกี่ยวเกี่ยวนะฮะน่าเกี่ยวนะ
อ๋อมันร้อนใช่ไหม
ใช่ครับ
นี่ครับคำได้รับความ อนุเคราะห์จาก John Au นะครับมอบ ค่าขนมให้เรามากินไอติม
เดี๋ยวมอบให้เป็นเครดิตนะครับ
คลายร้อน
เป็นเงินดิจิตอล
ให้กับเราอ่ะเลือกเลยเลือกเลยเอาอะไร มีอะไรบ้าง เอาเอา เดี๋ยวนี่นี่นี่เอาอันครับ เอาเอาอะไรมาดูนะเอาเหมือนกันเอาเหมือนเอาเหมือนกันสามอันเอาเหมือนกัน
ไปกันเลยครับ สี่อันเลยครับผม
ง่ายดีเนาะ อ่าห้าอันยายด้วย อ่า อ่าไป
ครับ
เอ๊ะสปอนเซอร์เข้ายังไม่ ไอติมผ่าน จะได้ทำส้มตำเสร็จไหม ไปไป
เป็นคนละเอียดนะฮะ
ยัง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  โอ้โห จะโทรพาวหน่อยยังไงนี่มันเป็นเปล่าเว้ย
เดี๋ยวตามส่วนไหนครับเนี่ยภาคไหนเนี่ย
อ้าวแน่นอนเป็นคนนั่งเราสี่คนเนี่ย
มีทุกแบบนะครับ
ครับผมนี่ผมชอบกินใหญ่แหมกินเป็นมะม่วงเลยอ่ะ ยังไง เฮ้ยเฮ้ยนั่นนั่นนั่นเป็นมะม่วงนั่นแล้วอ่ะ โอเค
สวยสวยงาม
อ่ะ นี่ก็ตอนนี้แบบนี้ครับคนงานเราสี่คนอยู่ในอันนี้หมดแล้วเราจะคน
อันนี้เหมือนกัน
อ่ะเราจะเทลงไปเลย
มีทุกแบบนะ
อันนี้ยัง
อ่ะอ่ะโอเคนี่ได้ละมาลุยต่อ
ไปไปไป
ก่อนอื่นนะครับเราถ้าหาใบมาก่อนนะฮะ แบบว่ามันมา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 เป็นทรงนี้นะ
จากนั้นเราก็ซอย
เราก็ ขยี้ขยี้ให้มันให้กลิ่นมันออกแล้วก็
ปึ๊บแล้วก็เอามาบดบด
โอ้โหแบบแบบเชฟนะครับ
บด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 
มาแล้วก็บดบี้ขยี้ก่อนขยี้ให้กลิ่นมันขึ้นเฮ้ยใช่ป่าวะ
เฮ้ย
ไม่ใช่ไม่น่าใช่แล้วอ่ะยังไงก่อนยังไงตอน
อ่ะอย่างแรกอ่ะพี่นิวใส่กระเทียม
อ่ะ
กระเทียม
นี่กระเทียมอยู่นี่หยิบเลย
กระเทียมก่อนเลยเหรอ
กระเทียม
เยอะไหม
อ่าแล้วแล้วแต่
แล้วแต่แล้วแต่ชอบใส่
เอา
เยอะๆเลยก็ได้
เท่านั้นก็ได้
จอห์นเอยูคุณชอบกินกระเทียมเยอะไหม
โอ้โหจัดหนักครับผม
จัดหนัก
อ่ะจัดหนัก
ไปดิกี่อันกี่อันห้า
เอาแบบสุดๆเลย
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนนี้มันก็เอาต้องคำนึงถึงรสชาติด้วยไหม
ได้ใช่
อ่ะห้าก่อนไหมห้ากีบ
พอห้าพอ
นี่นี่เอาแปดแปด
แปดกีบอ่ะ
ไปอ่ะแล้วก็ใส่พริกด้วย
ต้องใส่พริกด้วยเหรอ
แล้วแล้วแต่จะตำตอนไหน
ได้ใส่พร้อมกันเลย จะตำกระเทียมก่อนได้พี่นิว
เออ
ให้แบบกลิ่นจะได้ออก ตำที่พื้นไหม
เออผมขอลงจำที่พื้นก่อนลองลองลองไป แล้วอ่ะไม่ใช่แต่แล้วเอาหยอกแล้วเอาเอาพวก
ไม่แต่แต่เราจริงมีเปลือกไม่ทัน
แล้วเอาเราคนนี้
ของเราจริงๆมันคนที่ได้หมดเลย
เอาเอาจริงแล้ว อ่ะมันก็อยู่นะไปต่อไปต่อไปต่อไปงานเลยเหรอ
ใส่ใส่พริกไป
เอาไม่ได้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 นี่ใหม่เลยนะผมไม่บอกว่าจริง
อันนั้นสี่เม็ด
เดี๋ยวเราเราเราจริงเราไม่ได้กินเราไม่ได้กินเรากินตา
ไปจ้ะ
อ่าอ่าผมล้างล้างบ่อยล้างมือไงล้างมือ
อ๋อ อ่ะละเอียดยัง
อ่าอ่า
อ่ะพอแล้ว
อ่ายังไง
แล้วก็ใส่
ใส่
ส้มตำ
ใส่มะม่วง
เฮ้ยมะละกอ
เฮ้ย
ใส่ทุกอย่าง
ใส่ส้มตำอ่ะหยิบมากำนึง
ครับเราก็เราหยิบเข้าไปเลยนะครับ
ใส่ส้มตำนะครับ
ใส่ส้มตำเราทำส้มตำเราใส่ส้มตำ
แล้วก็
ก็ออกจอมาเป็นส้มตำนะครับ
เอ๊ะมันแปลกๆเอายังไงเราใส่ยังไงเราใส่ยังไง
อืมชิม
ใส่ใส่ไป
ใส่ใส่ไป
นี่นะครับโอ้โหมีทุกอย่าง
ค่อยๆใส่แล้วก็แล้วทัพพีอยู่ไหนอ่ะนี่อยู่นี่อ่ะ
มี
อืม
บอกว่ามีทุก
ก็
อ่า
มีทุกรูปทรงเลยครับ
ปรุง
อ่าแล้วไง
มะละกอของเรา
น้ำปลากี่ช้อนอ่ะลองใส่ไปก่อน
น้ำปลา
อยากได้เท่าไหร่
ใส่ไป สองช้อนก่อน
ฮะ
มันเยอะแล้วเนี่ย
มาค่อยๆใส่
อันนี้ช้อนทัพพีนะครับ
บอก
สองช้อนอันนี้อะไร
น้ำปลาที่มันแข็งแล้วเอาเส้นไปนะ
ใส่เท่าที่มีกันก็ได้
อ่ะ ช้อนหนึ่ง
เอายืดมายืดมาใกล้ยืดมาใกล้
เราทำถูกที่ไหม
อันนี้อันนี้วิธีของเราครับผมไม่ต้องซีเรียส
ใช้ช้อนเดียวเหรอ
ปรุงได้
สองไอ้น้ำตาลน่าจะสองช้อนอยู่
ปรุงได้
น่าจะ
ใช่น่าจะ
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนกับข้าวเราใช้คำว่าน่าจะได้เหรอ
มันเหมือนศิลปะครับ
เฮ้ยได้เหรอ
ไม่มีผิดครับไม่มีผิด
ไม่ผิดใช่ไหมอ่าโอเคกินกันให้ได้ท้องเสียจะโทษใครไม่ได้นะเว้ย
อ่า ก็
มะนาว
มะนาว
หั่นให้หั่นให้บอส
ใส่มะนาว
มะนาววะ
มะนาวเนี่ยรู้ไหมเวลาใส่เขาใส่ยังไงอ่ะ
อืม
พี่นิวรู้ไหม
เขาใส่ไงเขาใส่ไง
เขาใส่เขาบีบแล้วก็ใส่ทั้งเปลือก
จริงเหรอ
ใช่
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
มะเม็ดก็ใส่ไปด้วยนะ
ไม่ไม่เม็ดไม่ต้องใส่เอาออก
แต่เอาออกดีกว่าขม
อ่ะเดี๋ยวครับผมจะขั้นตอนนี้ผมสลับกันบ้างอ่ะใครใครอ่ะมีคนยำต่อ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 ที่
ยำ
ยำยำยำต่ออืมยังไงต่อ
ยำ
เดี๋ยวต้องทำทุกคนต้องทำกันหมดทุกคนต้องทำกันหมด
เราทำกี่
กินกินมาแล้วกินมาแล้ว
จาน
เฮ้ยแต่หอมอยู่นะเนี่ย
แต่ทำไมสีมันไม่จัดจ้านเลยอ่ะ
อ้าวก็ใส่เพิ่มดิ อันนี้คือก็คือใส่ไปทั้งเปลือกเลย
ใช่
บีบก่อนใช่ไหม
บีบก่อนครับไม่เดี๋ยวน้ำมันไม่ออก
กินเปรี้ยวไหมอ่ะ
เอาแน่นอนอยู่แล้ว
ก็เปรี้ยวนะ
ต่อไป
มีไม่คมหรือหั่นไม่ขาด อ่ะ
แล้ว
เอาเอาใส่ไปดิกี่เม็ด
ทำไมหั่นอย่างนี้
มีดไม่คมมีดไม่คม
ไม่เป็นไร
ปึ๊บ อ้าวแล้วไม่ใส่ทั้งเปลือกเหรอ
อ่าใส่ไปแล้วเปลือกหนึ่ง
อ๋อเอาแค่เปลือกเดียวเหรอ
เอาไปเปลือก
ใช่ อันนี้มันเปลือกเล็กไง หมดยังเนี่ย
ต่อไปก็ มะเขือเทศใส่ยัง ต้อง
มะเขือ
อ่ะ
หั่นก่อนไหม
เทศเดี๋ยวใส่ทีหลัง
ต้องหั่นก่อนไหม
เอาถั่วถั่วฝักยาวถั่วฝักยาว
ตัวยาวมา
ถั่วฝักยาว
อ่ะพี่หั่นมะเขือให้ ถ้าตำมะเขือเนี่ยเขาจะหั่นเป็นฝานๆเนาะ
ใช่
อ่ะ นี่ครับ สำหรับเชฟนะครับแล้วก็
เฮ้ยสวยอยู่เนี่ย
อืม
ต่อไป
มีปะวะ
ไม่ไม่ไม่ต้องหั่นอย่างนี้นะครับ
เอาละครับ
เอาแล้วแต่แล้วที่เรากินใช่ไหมเราทำกินเองอยู่แล้ว
ใส่
แต่อันเล็กๆก็น่าจะดี
เฮ้ยแต่สวยอยู่นะ
เฮ้ย อันนี้ไว้ตกแต่งจานก็ได้
ใส่ไป
เออ
อ๋อ
คือตอนตอนนี้เราต้องการแค่เนื้อเนื้อมันเข้าไปใช่ไหม
ใช่ให้มันมีเนื้อ
อ๋องั้นอันนี้เดี๋ยวใส่ไปหมดก่อน
ไม่นะเดี๋ยว
หั่นทำไม
เออไม่เป็นไรเดี๋ยวไปตกแต่ง
เดี๋ยวหั่นเตรียมไว้ก่อนนะครับ
อันนี้ต้องตำเบาๆเดี๋ยวไม่งั้นเดี๋ยวมะเขือมันจะเละ
อืมต้องเริ่มเริ่มเป็นการคลุกแล้วมากกว่าเนาะ
อืม
ใช่
จะใส่กี่ลูกลูกหนึ่งก่อน
ลูกเดียวพอ ต่อไปใส่
นี่
นั่นแหละเออน่ะใส่ไปทั้งนั้นเลยใส่ไปทั้งนั้นเลย
ถั่ว
ร้อนเลยเหรอ
เอาเอางั้นเลย
เราจะไม่เราจะไม่ชิมอะไรหรอ
ไม่ไม่มะมะเขือมะเขือมะเขือตำ
อ่ะลองชิมดูดิอ่ะ
หนึ่ง
มะเขือ
อ่ะไป จอนจอนเอยู
ตำมะเขือนะครับ
เราเบาๆนะอย่ามะเขือแหลก
ใส่ถั่วก่อน ใส่กินถั่วเยอะกันไหมครับ
เดี๋ยวเราเดี๋ยวขั้นตอนการใส่ผงชูรสเดี๋ยวจะให้บอสลงนะครับ แล้วก็ถ้าพวกเราถ้าพวกเราผงร่วงกันก็โทษบอส
ผงชูรส <laughs> ยิ่งใส่เยอะยิ่งอร่อยแต่มันไม่ดี
ไปพอแล้วครับ
เฮ้ย ใช้เป็นคุกใช้เป็นคุกใช้เป็นใช้เป็นยียี เริ่มจะเป็นการเออเริ่มเออ
มะเขือไม่ต้องให้มันเละเลย
อ่าโอเคเฮ้ยเฮ้ย
ได้ครับได้ครับ
ต่อไปก็
เฮ้ย
ต่อไปก็ขั้นตอน ขั้นตอนของอะไร
ขั้นตอนสุดพิเศษ
สุดอีกแล้วเหรอเราจะชิมกันก่อนไหมโดยที่แบบ
เขาเรียกว่า
เราจะชิมกันก่อนไหมโดยที่ยังไม่ใส่
ผง อ่ะลองก่อน
อ่ะลองตักขึ้นมานิดนึงใส่จานใส่จานตักใส่จานมานิดนึงก่อนอันนี้คือยังไม่ยังไม่ใส่ผงชูรสนะ นิดเดียวนิดเดียวตักขึ้นมานิดเดียวก่อนลองชิมดูก่อน
ชึบ
อ่าอ่าโอเค อ่ะวาง
อาชิม
อ่ะเดี๋ยวเราจะมาชิมก่อนนะครับคุณผู้ชม อ่ะโอเคครับคุณผู้ชมเราได้มาแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะลองชิมก่อนว่าแบบที่ไม่ใส่ผงชูรสรสชาติเป็นยังไงนะ อ่ะ
บรรยายไม่ถูก
โคตรเปรี้ยวเลยอ่ะ
ก็ดื้อนะก็ดื้อนะ ก็ดื้อนะ
ไหนลองดูสิ
กินเปรี้ยว กินเปรี้ยว
ผม
มันไม่มีรสชาติหวานนำเลยอะ
โอ้มันลำบากแท้เนาะกิน
เปรี้ยวแล้วเผ็ดอะไร
อืม
ฉุนด้วย
อะไรอะไรอะไรมันถืออะไร
ฉุนด้วยอ่ะ
เดี๋ยวบอสลอง
เปรี้ยว
เปรี้ยว
เดี๋ยวลองสิ
มันฉุนนะ
ฉุนอะไรอ่ะ
ไอ้กระเทียมใส่กระเทียมเยอะ
งั้นเดี๋ยวต้องปรุงเพิ่มนะเดี๋ยวจะใส่พวกนี้ไปเพิ่มอีกเออแล้วก็เคาะกระเทียมมัน
เราต้องเราต้องเติมนี่เพิ่ม
ต้องใส่นี่เพิ่มแล้วก็นี่
ไม่ได้ไม่ได้สัดส่วน โอเคเดี๋ยวปรุงเพิ่มใหม่ก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวใส่ผงชูรสโอเคครับคุณผู้ชมเดี๋ยวผมมาแก้กันก่อนนะครับเมื่อกี้รู้สึกว่าฉุนกระเทียมมากเลยแล้วก็เปรี้ยวโดดด้วยมันไม่ใช่ส้มตำแบบที่รสชาติที่เราที่แต่ผมผมว่ามันยังไงมันก็ต้องใส่ผงชูรสเนาะ
เดี๋ยวเพิ่มไหม
ส้มตำ
เดี๋ยวปรุง
อ่ะเดี๋ยวเพิ่มเครื่องไปก่อน ตอนนี้มันเราประสบปัญหาเพราะว่า
นี่นะ
กระเทียมเยอะเกินไป ความเค็มมีไหมเมื่อกี้หลังจากชิมไป
เมื่อกี้ไม่มีเลยมีแต่
ไม่มีเลย
ไม่มีความเค็มเลยสตัน
ความเปรี้ยว หวานต้องอีกนิดนึง
ยืนอึ้งอยู่
ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวเราปรุงใหม่ได้
อ๋อ
ใส่ไม่
อ๋อเอาละครับแย่แล้วอ้าวมะนาวสงสัยต้องจัดหมดเลยมั้งเนี่ยมะนาวเนี่ย
นาวค่อยใส่
เอ้ยหรือว่ามันเปรี้ยวอยู่แล้วนี่ก็
มันเปรี้ยวแล้ว
หรือว่าไม่ต้องมะนาวยังไม่ต้อง มันเปรี้ยวอยู่แล้วนี่เมื่อกี้ใช่ไหม
ใส่นี้ไหม
เออนี่ผงวิเศษผงวิเศษ
อันนี้ผมความลับนะครับ
ผงวิเศษของโดราเอมอนใส่แล้วอร่อยขึ้น
หาได้จาก
ผงขาวนะครับ
ผงวิเศษครับ ไปครับหนึ่งช้อน
พอ
เราไม่เพิ่มมะนาวไปนะครับเพราะว่า
มันเปรี้ยวแล้วครับ
น่าจะเมื่อกี้เปรี้ยวแล้วอ่าเดี๋ยวลองดูว่า
น่าจะโอเคแล้ว
โอเคนะ
ไปตักตักขึ้นเลย
อ่ะลองดู มาลองดูลองดู
ชิมก่อนหรือว่าตักขึ้นมาเลย
อ่าแล้วแต่ตักขึ้นมานิดนึงก่อน
เอ้ยอันนี้ต้องพี่นิว
มะม่วงใคร
อันนี้อันนี้อันนี้ของใครครับ
นี่ของพี่นิวหรือเปล่าเนี่ย
เฮ้ยของผมของผมอัน
อันนี้ของใครครับ
อันนี้ต้องพี่นิวอันนี้ต้องพี่นิว
นี้ของผม อันนี้ของผมเดี๋ยวผมกิน
อ่ะเอาไป
อ่าโอเคเดี๋ยวผมชิม
ส้มตำสูตรพิเศษนะครับ
แน่ผมฉลาดหรอกผมไม่กินหรอกรอบแรกอะโอ้ใครจะไปกินยังมั่วๆอยู่เลยสูตรนี่ของผม
หั่นเองกินเองครับ
หั่นเองกินเองครับนี่อย่าลืมนะครับนี่คือ อะไรวะมันคืออะไรวะผมยังแปลกใจเลย
มะม่วง
มะม่วงหรือเปล่ามะม่วงมัน
มันคือมะม่วง <laughs> มันคือมะละกอที่ใหญ่มากครับแต่ว่าเดี๋ยวผมจะกิน อืม อืม
ได้แล้วเหรอ
อืม โอเคอ่ะ เฮ้ยโอเคขึ้นนะ ผมว่าโอเคเลย
ไป
แต่ว่าอยากอยากได้เปรี้ยวอีกนิดอีกนิดนึงอ่ะไม่รู้กินเหมือนกัน
ลงจาน ได้เลยนะ
ได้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 
เปล่าเดี๋ยวลองให้ทุกคนชิมก่อน โอเคปิดกล้อง
คลุกไม่ทั่ว
ยังไม่ทั่วใช่ไหม
ใช่
อ่าโอเคเดี๋ยวงั้นเติม
ให้เติมเปรี้ยวเติมหวาน
เดี๋ยวเติมเปรี้ยวเติมหวาน
เติมเปรี้ยวเติมหวานก่อนผงชูรสไม่ต้องแล้วเนาะ
ไม่ต้องแล้ว
น่าจะอยู่แล้ว โอเคเดี๋ยวเติมหวานอีกหน่อยแล้วก็เติมเปรี้ยวนี่
อันนี้ เต็มเต็มโดดเลย
อีกคนใส่หวานอีกคนใส่เปรี้ยวครับสองแรงแข็งขัน สักพักชิมไปชิมมาเดี๋ยวต้องเพิ่มเค็มอีกนะเฮ้ย ความพอดีอยู่ไหนเนี่ย โอ้โหน้ำตาลปี๊บใช้หมดถ้วย ผมผมแต่ผมเพิ่งรู้นะว่าการทำตำทำส้มตำเนี่ย ก็ต้องตีไว้เลยครับไม่ไม่ไตก็เบาหวานนะ แม่งเอ้ย
บางร้านก็เบาหวานบางร้านก็เป็นโรค
แบบคือเออก็อยากอยากให้ผู้คนระวังไว้นิดนึงนะครับเพราะว่าบางทีเราไม่รู้ว่าแม่ค้าเนี่ยใส่ผงชูรสหรือว่าใส่พวกน้ำตาลน้ำตาลเยอะแค่ไหนคือคือโอเคมันเป็นอาหารที่อร่อยแหละแล้วก็คู่สังคมไทยด้วยแต่ทีเนี้ยมันก็เครื่องปรุงด้วยความที่มันหนักมากๆก็อยากให้คุณผู้ชมเนี่ยระมัดระวังในการรับประทานอาหารและก็ดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับ
จะทานอาหารที่ดีไม่จำเป็นต้องใส่ผงชูรส
ครับแล้วไอ้ผงขาวๆเมื่อกี้อะไรครับ
ผงชูผงชูรสครับ
รสดีรสดี
อันนึกว่าผงอะไรเหรอ
รสมันเรียกผงวิเศษ
อ๋อ
นี่จะอะไรเนี่ยทำอะไรอีกเนี่ย
มันไม่แตก
ผมลองชิมน้ำมันดีกว่า
อ่ะลองดูลองดู ได้ยัง
ขาดหวาน ขาดเปรี้ยว
ขาดเปรี้ยวอีกแล้วอ้าวโอ้โหหน่วยเปรี้ยวโอ้โหคุณทำงาน
จัดไปครับผม
เอาไป เปรี้ยวอ่ะเติมเท่าไหร่ก็เติมไปเลยครับผมว่ารสชาติเปรี้ยวมันเป็นรสชาติที่
ยังไง
ไม่
อร่อย
ก็ไม่เลี่ยนครับ
ไม่ไม่มีไม่ไม่ค่อยมีอันตรายนะถ้าเทียบกับรสพวกหวานเค็มมัน
ผมว่าผมต้องต้องเติมหวานไปอีก
อ่ะเดี๋ยวก่อนตกลงขาดทั้งหวานทั้งเปรี้ยว
ขาดทุกอย่างเลยเหรอ
เพราะเมื่อกี้เราใส่อันนี้ไปเยอะมากเลย
เราขาดความรู้หรือเปล่าที่จะทำให้มันเป็น <laughs> ที่ทำให้มันเป็นส้มตำที่ถูกต้องอ่ะเราไม่ได้ขาดอะไรหรอกเราไม่ได้ขาดรสชาติหรอกจริงเราขาดความรู้เว้ย
เรามาแบบงงๆอ่ะ
ใส่ไปเลย
ทุกวันนี้กูยังไม่รู้เลยมันถูกต้องหรือเปล่าเนี่ย เอาอีกแล้วไอ้นี่ก็ตะบันใส่จริงเครื่องปรุงเนี่ย แล้วสับไปซะเยอะจะดูดิเหลือบานเลย
ไม่เป็นไรครับ
อ่ะ คลุกทีนี้เป็น final แล้วนะเดี๋ยวคลุกแล้วเทใส่จานแล้วจัดจานเลย
รอบสุดท้ายเดี๋ยวมาดูกันว่าจะผ่านหรือไม่ผ่าน ไม่เป็นไรครับอันนี้เป็นอาหารมื้อแรกของเราที่เราทำ
อ่าโอเคจะมีผิดพลาดบ้างก็ไม่เป็นไรนะครับคุณผู้ชมอยากให้คุณผู้ชมเห็นว่าจริงๆแล้วอาหารพวกนี้ไม่ต้องเล่นกับไฟเนาะก็สามารถมีอาหารที่แบบ ทำได้แต่ว่ามันสุดท้ายมันก็อันตรายเรื่องมีดอยู่ดีก็อยากให้ผู้ปกครองอยู่ด้วยนะสำหรับเด็กเล็กๆที่ดูคลิปนี้อยู่นะครับ
ไม่ได้ใช้เตาแก๊สอ่ะ
สำหรับใครก็ตามที่อยากลองทำดูก็อย่างที่บอกไปนะครับ ว่ามีอุปกรณ์อะไรบ้างนะครับเนี่ยบนโต๊ะเนี่ยก็ยังเห็นอยู่ส่วนรสชาติเนี่ยก็แล้วแต่คุณผู้ชมจะรังสรรค์เลยเอาจริงๆมัน
ขออนุญาตใส่จานเลยนะ
เอาเลยครับผม
น้ำล้นแน่เลย
โอ้อย่างชุ่ม
โอ้
ส้มตำหรือน้ำตก
น่ากินมากเลยครับ
เฮ้ยถ้าเราก็เติมส้มตำไปต่อได้ อ่ะชุ่มอยู่อะ
โอ้ย
ขายจานละเท่าไหร่ดีครับเนี่ยราคา
เฮ้ยโอ้โห
มีอะไรแบบตกแต่งจานไหมครับ
ยังไงมะเขือมะเขือแว่นของ John Au อ่ะ
เอามะเขืออีกเหรอครับ
มะเขือเอาไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องแค่นี้แหละสวยละ อ่าโอ้โห เดี๋ยวก่อนผมหอมมากเลยอ่ะ
เอ้ยอย่าพึ่งผมยังตกแต่งจานไม่เสร็จ ถั่ว
โอเค เดี๋ยวเราไป insert เฮ้ยเอาเอาถั่วด้วยเหรอ
โรยโรยโรยถั่วโรยถั่ว พอพอพอ
โอเค
โรยนี่ด้วยไหมนี่ด้วยไหม ฝักยาว
สามสองหนึ่ง อ่ะคุณผู้ชมครับเรียบร้อยครับ ได้เมนูแรกของรายการของเรามาแล้วเรียบร้อยนะครับ
รายการชื่อว่าอะไรนะ
ทำทำไปเรื่อย
ทำไปเรื่อยนะฮะ
ครับของ GongGang Production ของพวกเรานั่นเองนะครับอ่ะทีนี้นี่ครับ ส้มตำสูตรพิเศษ สูตรรู้มั่งไม่รู้มั่ง
ใส่มั่ว
ใส่ไปเรื่อยนะครับ แล้วก็แต่ละคนต่างสับมะละกอในสไตล์ของตัวเองลงไปด้วยนะ
คือทำมาจากประสบการณ์ของพวกเราล้วนๆเลยนะฮะ
ถูกต้องนะครับทำตามเท่าที่ฝีมือของพวกเราทำได้นะครับแต่เดี๋ยวเรามาชิม
ฮะ ฝีมืออ๋อ
อ่ะ
ถูกแล้วถูกแล้ว
อะไรเนี่ย
อะไรเนี่ยนี่ก็รอฟังอยู่ไงนึกว่าจะมีอะไรโอ้โห อ่ะเดี๋ยวผมในฐานะที่ผมเป็นพี่คนโตนะเดี๋ยวผมจะทำการ
เสียสละใช่ไหมครับ
เสียสละนะครับ
เดี๋ยวเราแบบกินทั้งจาน
ผมเนี่ยเป็นคนที่ชื่นชอบ เอ่อมะละกอมากเลยนะฮะเดี๋ยวผมจะ
มะเขือเทศ
แล้วก็มะเขือเทศด้วยนะเดี๋ยวผมจะแบบจัดคำใหญ่ๆเลย เพื่อคุณผู้ชม
น้ำใหญ่
ทำใจ
เนี่ย
เก็บเก็บรสชาติเอาไว้ เดี๋ยวค่อยมาบอกทีหลัง
อืม
ไป ไปต่อ
ใส่ทีหลัง ปิดหน้า
ลำบากแท้เองอ่ะ
เซนเซอร์เดี๋ยวผมเซนเซอร์ให้
อืม
เงียบเงียบ
อืม
อืมอืมอืม นะ เฮ้ย อ่ะคนสุดท้าย เดี๋ยวเราเก็บแล้วเรามาเคยให้คะแนนกันทีละคนนะ อ่ะโอเคคุณผู้ชมทุกคนได้ชิมไปหมดเรียบร้อยแล้วนะครับผม ขอบอกนี้เลยว่าเฮ้ยไม่มันไม่เลวร้ายเลยคุณผู้ชมคือมันดีอ่ะคือมันดีมากๆเลยอ่ะสำหรับสำหรับคนที่ กินมั่งไม่กินมั่งสำหรับส้มตำนะสำหรับผมอ่ะคือคือถ้าแม่ซื้อมาผมก็กินได้แล้วก็ คือถ้าใครซื้อมากินกับไก่ยงไก่ย่างแต่แต่แต่พอทำแต่พอทำเองเรารู้สึกว่าแบบ
ภูมิใจ
เฮ้ยมันภูมิใจ
เนาะ
อร่อยมันอร่อย
มีคนเบิ้ลมีคนเบิ้ล
อืมอร่อยจริง อืมผมขอติดไว้ก่อนนี้ผมว่า รอบจานแรกของพวกผมผมให้เก้าเต็มสิบเลยอืม
ผมให้ เก้าจุดห้า เต็มสิบเลยครับ
อืม
คือหนึ่งคือคือมันหนักเปรี้ยวเนาะแล้วพี่อาร์มคนชอบรสชาติเปรี้ยวอยู่แล้วครับรสชาติเนี่ย
อืมอืม อ๋อถ้าชอบเปรี้ยวอยู่แล้วก็ถูกต้องแล้วใส่มะนาวขนาดนี้
ถูกใจมากเลยสะใจมากเลยครับรสเปรี้ยวเนี่ย
อืม เอาพูดดิ ไม่ดูอะไรข้าเหรอ
อ่าผมนะครับผมให้เก้าอีกคะแนนหนึ่งหายไปเพราะว่าขาดความเปรี้ยวเพราะผมเป็นคนชอบเปรี้ยวเปรี้ยวมาก
แสดงว่าเปรี้ยวไม่พอเพราะว่า ก็สองคนให้คะแนนเหมือนกันว่าชอบเปรี้ยวแต่ว่ารู้สึกว่าหักโดนหักคะแนนเพราะเรื่องเปรี้ยวทั้งคู่เลยแสดงว่าอืมแสดงว่าต้องเปรี้ยวขึ้นอีกนิดนึงสำหรับผมมาผมว่าพอดีแล้วอ่ะ
ผมผมให้เก้านะมันขาดไอ้นี่ไปเค็มมันเค็มเกิน
อืม มันเค็มเกินเหรอ
ใช่รสรสชาติไอเนี่ยน้ำปลามันกลิ่นมันแรงไป
อืม คือคือคุณผู้ชมครับคือพอมันเป็นการที่ทำด้วยกันหลายๆคนอ่ะรสชาติมันแน่นอนว่าเราลิ้นไม่เหมือนกันอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นคะแนนแต่ละคนที่ให้เนี่ยมันก็คือเป็นเรื่องรสชาติความชอบที่หายไปแค่นั้นเองครับโดยส่วนตัวแล้วถือว่ามันเป็นสมส้มตำที่สมบูรณ์แบบได้ไหม
ความความชอบเนาะ
ได้
ได้นะ
แต่ว่า texture ของมันอาจจะไม่ดี
ไปนึง
ไอ้ดีเนาะ
ก็ความเที่ยวมันเยอะนะครับช่วงนี้
อืม เดี๋ยวจะเก็บค่าผ่านทาง ดูที่จะบินอีกไหม
เล่นเป็นเกมเป็นผีเลยข้าวผัดผัก
เข้าทุกคลิปเลยนะครับ
เฮ้ยเดี๋ยวเอาว่าวบินขึ้นไปแล้วก็เขียนตรงไอ้เนี่ย
อย่าบินผ่านนะเอ้ยแล้วก็บอกแล้วก็ให้รอลุ้นว่าเขาจะอ่านไหมทุย เอาขึ้นไปยังไงป้าเอาว่าวขึ้นไปเอาขึ้นให้ได้ก่อนลมแทบจะไม่มีแล้วจะเอาที่ไหนวิ่งเอาที่ไหน render เอาที่ไหนวิ่งเนี่ยที่มีไหมที่วิ่งเนี่ย อ่าโอเคคุณผู้ชมทีนี้อย่างที่บอกไปนะครับว่าตัดคะแนนในเรื่องของรสชาติส่วนตัวที่แต่ละคนชอบออกไปกันนะครับนอกนั้นมันก็ถือว่าเป็นเป็นสมตำที่สมบูรณ์แบบเลย
ใช่
สมตำ
สมต
สมตำ
ผมทำ
สมตำส้ม
อันนี้เมนูใหม่นะครับไม่ซ้ำใครนะครับ
อืมสมตำสมตำมันย่อมาจากส้มตำที่สมบูรณ์แบบไง
ำสมตำ
อ๋อ
เออ
เพราะฉะนั้นสมตำนี้นะฮะส้มตำนี้นะฮะสมบูรณ์แบบมากใน ในความรู้สึกของพวกผมเลยครับอ่ะทีนี้เราคุณผู้ชมดีกว่าเออคุณผู้ชมท่านใดนะครับที่อยากจะทำ
เอ่อทำไมทำไมกินไม่หยุดเลยครับเนี่ย
เมนูง่ายๆอร่อยครับชอบ
อร่อยหรือหิว
อร่อย อร่อย
อ๋อ
เออ ไม่กินเหรอ เออ
ไป พี่นิวพูดพูดกินเลย
แล้วคุณผู้ชมท่านใดนะครับ สำหรับคุณผู้ชมท่านใดนะครับที่สนใจที่จะอยากลองทำดูแล้วก็มีเด็กเล็กอยากจะให้ลองประกอบอาหารเผื่อเขาสักวันหนึ่งเขาจะโตไปเป็นเชฟที่มีชื่อเสียงก็ได้นะ ก็เริ่มต้นจากของง่ายๆที่ไม่ใช่ใช้ไฟก่อนนะครับ
ใช่ครับผม
ใช้แค่มีดเอง
มีดกับที่ตำนิดหน่อย
ยังไง ยังไงก็ยังไงก็ให้คุณผู้ชมแล้วก็ให้พ่อแม่คุณผู้ชมเนี่ยได้อยู่กับลูกหลานด้วยนะครับถ้าเกิดกรณีที่เด็กเล็กเป็นเด็กที่ทำเล็กมากเกินไปนะครับก็ให้มีผู้ปกครองอยู่ด้วยนะเพราะขั้นตอนการสับเนี่ยมันใช้ของมีคมอยู่หรือใครจะ
อืม
safe หน่อยก็จะมีเดี๋ยวนี้มีมีดพลาสติกนะ
อ๋อ
จำได้ไหมมีดพลาสติกที่แบบไม่บาดมือแต่ว่า
ไม่ก็ให้ผู้ปกครองสับไว้ให้แล้วก็มาปรุงกันเอง
ให้สับไปให้ก็ได้แล้วก็มาโขลกกันเอาเอง
มามาถกกันเอาได้ครับ
อุปกรณ์ก็อย่างที่เห็นครับหาได้ทั่วไปแน่นอนมีทุกบ้านแน่นอน เอาครับสำหรับวันนี้
เอ้ยเอ้ย
เออ สำหรับวันนี้นะครับเอ่อ GongGang Production ของเรานะครับกับรายการทำไปเรื่อยก็ต้องขอลา อี พี แรกด้วยส้มตำสมตำส้มตำที่สุดยอดสมบูรณ์แบบถูก
สมบูรณ์แบบนะ
ชื่อของมันคือสมตำ
ต้อง ขอลาไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับและใครอยากให้เราทำอะไรกินกันก็เขียนคอมเมนต์บอกใต้ล่างได้นะครับเดี๋ยวคลิปต่อไปเนี่ยเราถ้าเห็นคุณผู้ชมแล้วสนใจเราอยากทำเดี๋ยวเราจะมาทำให้คุณผู้ชมได้ดูกันสำหรับวันนี้
ได้
ผมนิวนิวสกิกุง
ผมอาร์มจาก John Au ครับผม
ผม ไบร์ทจากไบร์ทคุงครับ
ผมบอสจากวัฒนภาครับ
ครับและกองเรา GongGang Production ทั้งหมดต้องขอลาคุณผู้ชมก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับ ไปกิน